คำถามที่ว่านะคะเป็นคำถามที่บอกมาว่าเสียง th นะคะที่มีทั้งแบบ voiceless แล้วก็มีแบบ voiced th เนี่ยมันแตกต่างยังไงมีเคล็ดลับในการออกเสียงง่ายๆบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าการที่สามารถถามคำถามที่ลึกขนาดนี้แสดงว่าคนนี้เก่งมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจหลัก ภาษาศาสตร์นะครับเก่งมากๆนะครับ
thumbs up
เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า voiced กับคำว่า voiceless ก่อนนะครับ ถ้าเป็นคำว่า voiced ก็แปลว่าก้องนะครับ มีเสียงก้องในกล่องเสียงนะครับ
ค่ะ
ก้องนะครับ แต่ถ้าไม่ก้องก็คือ voiceless นะครับ จริงๆ ทุกภาษาทั่วโลกรวมทั้งภาษาไทยก็มีเสียงก้องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เช่น ถ้าท่านผู้ชมลองพูดคำว่าถึงโดยที่ลากเสียงงองูออกไปยาวๆถึง
ถึง ค่ะ
แล้วจับลำคอไปด้วยนะครับ ถึง
จะรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนที่ลำคอเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเสียงก้องของภาษาไทยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ฉันผมนอหนูกับบอม้าก็
ค่ะ
ก้องเหมือนกันนะครับ
ไม่เคยทราบเลยนะคะเนี่ย I take Thai for granted <laughs>
<laughs> Oh, it's okay. <laughs> It's because Thai is easy for you Thai people.
น่ะ <laughs>
<laughs> ก็ถ้าเข้าใจว่ามันมีเสียงก้องในภาษาไทยจริง ๆ จะสามารถเข้าใจในการที่จะเพิ่มเสียงก้องในลำคอเวลาออกเสียง th ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เช่นคำว่า the ที่คนไทยจะออกเสียงเป็น the นะครับต้องเป็น
The
the นะครับ ตามหลักของ th ก็คือแลบลิ้นออกมา อย่างที่อาดัมเคยอธิบาย
ค่ะ
ในตอนอื่นๆนะครับ แลบลิ้นออกมานะครับ จากนั้นก็เป่าลมออกไปจากปากครับ จากนั้นถ้าเป็นเสียง th ที่ก้อง
ค่ะ
ก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเพิ่มเสียงก้องนะครับ หรืออดัมชอบเปรียบเทียบเสียงก้องกับเสียงฮัมเพลงแบบ the อะไรเงี้ย the นะครับ
ค่ะ
หรือคำว่า that t h a t that that หรือ t h I s this ถ้าสมมติอดัมพูดคำว่า that หรือว่า this โดยที่ไม่เพิ่มเสียงก้องนะครับ มันจะกลายเป็น this กับ
ค่ะ
that
แล้วมันก็จะแปลกใช่ไหมคะ
มันจะฟังดูแปลกๆนะครับ
อืม
ก็ไม่ต้องเครียดจริงๆ ถ้าคุณออกเสียงไม่ก้องหรือก้องแบบผิดที่ก็ฝรั่งยังเข้าใจนะครับเขาอาจจะคิดว่าคนนี้โอ้โหสำเนียงมีเสน่ห์
ค่ะ มีเสน่ห์มากหรือว่าบางคำที่ไม่ก้องแต่เราไปก้องมันก็จะออกมันก็จะแปลกจากปกติไปเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
มากๆ <laughs> ใช่ครับ เช่นคำว่า thank you นะครับ ไม่ก้องนะครับ thank you ถ้าสมมติอดัมเพิ่มเสียงก้องเข้าไปก็จะกลายเป็น thank you นะครับ ซึ่งฟังดูแปลกๆ
ค่ะ
thank you very much อะไรเงี้ย
อื ม
หรือคำว่า thin t h i n ที่แปลว่าบางหรือผอมนะครับ ก็ถ้าออกเสียงธรรมดาไม่ก้องก็คือ thin thin แต่ถ้าเพิ่มเสียงก้องก็จะกลายเป็น thin you are very thin
ค่ะ
What?
เพราะฉะนั้นถ้าตอนที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะผสมกันไปนะคะบางทีไม่ต้องก้องก็ไปก้องหรือว่าจะต้องก้องก็ไม่ก้องก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงระหว่างที่กำลังฝึกหัดอยู่
<laughs> ใช่ครับเป็นไปได้ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องเครียดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกตั้งแต่เริ่มรายการนะครับ ก็คือไม่ต้องคาดหวังให้ตัวเองพูดอย่างไร้ทิฏฐินะครับแน่นอนควรจะพูดผิดแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะปรับปรุงทีละนิด แล้วก็ต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้นกับรายการของเราได้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมกลับไปลองจับลำคอแล้วก็ฝึกเสียงตัว TH แบบก้องแล้วก็ไม่ก้องดูนะคะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า 15 ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร How about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also, I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mr. Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.